ครับได้พูดคุยกับ แม่ค้า
ขายผักเขียวนะคะ
ขายผักขายอะไรบ้าง
เขียว ขายผักบุ้ง <chuckles> ขายอ้อย
ขายผักบุ้งขายอ้อยแล้วนี่คืออะไร
อันนี้มันงาจังค่ะ
มัน
งาช้าง
งาช้างเอามันเป็นมันแต่เรียกมันงาช้าง
ค่ะ ค่ะมันใหญ่
นี่มีมันหลายประเภทเลย
นี่มันใหญ่นะคะ
อ๋อนี่ก็งาช้าง
อันนี้ก็ตีนหมี
ตีนหมี
อันนี้โหโคนะคะนี่มันโหโค
มันตีนหมี โอ้โห
อ่า มันโห
แต่ว่านี่มันเหมือนตีนหมีจริงๆเหมือนตีนหมีจริงๆมันตีนหมีแล้วผมลองดูแล้วครับ
อันนี้ตีนหมีค่ะค่ะ
อร่อยเลยครับอร่อยเลยครับนี่เป็นชาวแม่ฮ่องสอนในอำเภอเมืองนี่นะครับ
<chuckles> ค่ะ
เป็น อะไรไทยใหญ่เป็น
เป็นไทยเนี่ยเป็นไทย
ไทยพื้นราบนี่นะไม่ใช่ไทยบนดอยนี่นะครับ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
รายได้พออยู่ได้ไหม
พออยู่ได้ค่ะ
อยู่ได้
อยู่ได้ค่ะ
วันนี้เราเก็บมาขายทั้งหลายแหละมีกำไร สักวันหนึ่งเท่าไหร่
วัน300เนี่ยค่ะ
วันละเหรอ
ค่ะ 300
อ๋อดีนะนี่เพื่อนกันหรือลูกสาว
<chuckles> เป็นลูกสาวคนโตค่ะ
ลูกสาวคนโตมาช่วยแม่
นี่คน
เรียนหนังสือยัง
ไม่ได้เรียนค่ะ
ไม่เรียนทำไมไม่เรียน
เพราะว่าแม่มันจนไม่มีอะไรเลยตอนเมื่อก่อนนามันไม่มีอะไรอ่ะ
อะไรจน แต่เดี๋ยวนี้ได้แล้วเนาะ
ตอนนี้อยู่ได้ค่ะ
เดี๋ยวนี้อยู่ได้
เพราะว่าอยู่ได้ไปอยู่ฟาร์มหมูไปอยู่ฟาร์มหมูไปอยู่ชลบุรีค่ะ
ไปอยู่ผาหมูที่ไหน
ชลบุรีบุญเหรอ
ชลบุรี โน่นเหรอชลบุรี
ภาคใต้มา
ภาคใต้เนอะแล้วกลับมาละ
กลับมาแล้วค่ะไปอยู่นู่น15 ปี
ไปทำอะไร
ปี44ปี45นี่แหละค่ะไป
ไปทำอะไร
เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดขำอุ่ม <laughs> ดีขึ้นค่ะ
อ๋อเหรอแล้วดีขึ้น แล้วทำไมกลับมาล่ะ
ตอนนี้มันมีที่อยู่มีบ้านอยู่แล้วค่ะอ่าค่ะ
กลับมานี่เหรอเอาทำไมถึงมีที่อยู่
เมื่อก่อนไม่มีไปซื้อเอา
เอาเราไปหารายได้ที่นั่นกลับมาซื้อที่นี่
ค่ะ เมื่อก่อนไม่มีที่อยู่แล้วก็ไปอาศัยอยู่เขา
อ๋อแต่พอเราเก็บเงินได้ก็กลับมาซื้อบ้านที่นี่
แล้วก็ตอนนี้ ค่ะ ไปอยู่พระหมูนี่เมื่อก่อนนี่นะวันหนึ่งเลยแค่80 บาท
80 บาทเหรอ
80 บาทแล้วก็ต่อไปมาก็เขาก็ให้ขึ้นเงินเดือนเดือนละ 3,000
เราไปช่วยเขาเลี้ยงหมูเหรอ
ค่ะ
เลี้ยงรับจ้างเลี้ยงหมูวันละ80
ต่อ
บาทแล้วเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีขึ้นเรื่อยๆเขาก็เพิ่มให้เรื่อยๆค่ะ
แล้วก็กลับมาที่นี่
วันละ100แล้วก็ถึงมา240แล้วก็เก็บเงินได้ก็มาผ่อนที่ดิน
อ๋อเหรอ กลับมาที่ดินที่บ้านกลับบ้าน
ที่ดินมันแพงมากเลย 70,000 <chuckles> 70,000กว่าเองค่ะพอปลูกบ้านเฉยๆ
ที่นี่แพงเหรอ ถ้าปลูกบ้าน
อืม พอปลูกบ้านเฉยๆ70,000กว่านี้นะ
70,000 กว่า
จ่าย2 ปีครึ่ง
วันทรง ซื้อที่ด้วยบ้านด้วยเหรอ 70,000 กว่าเนี่ย
เออ ไม่ใช่ค่ะที่บ้านที่ดินเฉยๆสร้างขึ้นมานี่เราอยู่ฟาร์มหมูแล้วก็อยู่ฟาร์มไก่เนี่ยไปอยู่ฟาร์มไก่ไข่ฟาร์มยูสูงค่ะ
ที่อย่างเดียว แล้วเราสร้างขึ้นมา อ่า
แล้วก็ ได้ไร่ไรลี
อ๋อ
อืม แล้วก็3 คนพ่อแม่ลูกน่ะไปอยู่แก่งเขาบอกว่าถ้าทำงานดีเนี่ยนะไปอยู่ไก่เนอร์เลยไปอยู่ไก่เนอร์3
อืม
คนแม่ลูก
ฮะ
3 คนพ่อแม่ลูกนะ
ครับ
ได้4 เหรียญ4 เหรียญเนี่ยได้เงิน80,000ไป
80,000อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยดีขึ้นละก็เลยมาขายของนี้ก็รายได้ก็ดี
ดีขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ <chuckles> บ้านไม่ได้เช่าอยู่
อ๋ออยู่ได้
เปิ้นมาสัมผัสค่ะ
อยู่ได้
เปิ้นถาม
นี่ลูกค้า
ในลูกค้าอันนี้ลูกค้าเป็นพี่สาวค่ะ
ลูกค้า เอาพี่สาว
เออร้านเดียวเนาะ
พี่สาว
อันนี้อร่อย
ค่ะ ตัวมาออกพี่
อร่อยตัวมาก
5 บาทออก
เออก็บ่เชื่อนรีบ
อ๋อ
ไหน
มาเลยนะ
นี่เอาด้วย
ไหน ดูนี่
<coughs> น่าละ
เอออันนี้
นี
เอออย่างมันจำอ่ะลูก
่คือไส้ของมัน
ไม่ใช่ค่ะมัน อยากแต่เซแล้วมั้ง
กินได้ไหมกินไม่ได้ละ
กินได้ค่ะ
กินได้อะปันกันกิน
กินได้
ทำอย่างกินนะกัมอ่ะ
ได้ค่ะ
เออ
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ อันนี้ไข่นก
อย่างมั่งรู้อ่ะ
อร่อย
กระทา
มันเหมือนกับมัน
มันดีกว่าก็ไปจุ่มเขาก็เดียว
มันเหมือนกับมันแต่มันเป็นมัน
แต่มัน
ขายได้ขายได้จนไหนมั่มไปจมมาไกลเขาอยู่นั่นนะมาปอกมามาปอกอะไรก็
เป็นมันกินหมี ไม่รู้ขัดโตมาไหน
มันมีรูปร่างหน้าตานี่คือ
วัน ไป
ก็เรียกแฮะมันอะไรนะ
มันตินหมี
ตีนหมีงาช้าง <laughs> ดีมากขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ไม่รู้
นี่ ขายดีนะครับ
ขายดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขายดีนะครับนี่กล้วย
ซื้อไหมกล้วยก็10 บาทเอง
เมื่อคืนเพิ่งซื้อเอา10 บาทเองเหรอมา
อ๋อ10 บาท10 บาทค่ะ
เสียดายมา ขายดีรายได้ใช้ได้อยู่ได้ดีไหมครับคน
ค่ะเยอะได้
พอเลี้ยงท้อง
แม่ฮ่องสอนคน
ดี
พอเลี้ยงท้อง
<coughs> พอเลี้ยงท้องคนแม่ฮ่องสอนมีความสุขไหมครับ
อ๋อมีค่ะมีมากเลย
<coughs> เลย ทำไมถึงมีความสุขครับ
เพราะว่ามันไม่มีโจร <laughs> เนี่ยขาย
<laughs> มันไม่จนมันก็เลยมีความสุข
อย่างนี้ก็ได้
เหรอ
พอเพียงค่ะ เอาจะมาจากในสวนเหอะ
เอามาจากในสวนเอง
แม่คุณค่ะมาจากในสวนแล้วค่ะ
เหรอแล้วทุกวันนี้รายได้ก็พอ
ค่ะพอกินพอใช้ก็พอละ
นะ ไม่ต้อง
ไม่ต้องโลภ
ไม่โลภนะ แล้วลูกหลานล่ะ
ลูกหลานก็มีค่ะ มีหลานสี่มีลูกสอง
เขาโตแล้วอ๋อนี่มีบัญชีเองเลยเหรอ
แล้วบัญชีจะมาเบอร์โทรไม่มีค่ะรายวันรายวัน
โอ้นี่ดูบัญชีเขาดูหน่อยเขาดูหน่อยอ๋อนี่เบอร์โทรเหรอ อ๋อดูนี่สิโอ้โหนี่ยังจดไว้อย่างนี้เลย
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาใช้มือถือจดแล้ว
ค่ะ เออมันหมอเออมันหมอ
มา
ว่ะไม่เป็น
ดีครับดีใจที่มีความสุขไม่มีความทุกข์ยิ้มได้ไหมเนี่ยทุกคนยิ้มได้
อ๋อค่ะ ค่ะ มีเบอร์โทรมอเตอร์ไซค์เหรอไหนเออ
เมื่อแม่ฮ่องสอนให้ไม่ยิ้มไม่ได้นะถ้าไม่ยิ้มเขาไม่มองหน้าเรา
ฮะ
เราต้องยิ้มสู้
ต้องยิ้มสู้ใช่ไหมเยี่ยมเลย
ใช่ใช่
แล้วยิ้มสู้มานานแล้วนะนี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยคุณป้า
นานแล้ว 70เอง
70 เอง
เนี่ยมีดูนี่
จ้าแค่ 70
สบายเลยเอ๊ะทำไม70ยิ้มแย้มแจ่มใสสุขภาพดี
มันคนสวยนานค่ะ
สวย
<laughs>
เยี่ยมเลยนะสวยนานทำไมทำยังไงเคล็ดลับยังไงถึงสวยนาน
เออ อ๋อ ต้องกินน้ำพริกถั่วเน่าค่ะ
เหรอ
จ้ะกับข้าวเราน้ำพริกถั่วเน่า
น้ำพริกถั่วเน่าถั่วเน่านี่มีสุขภาพดีจริงๆเนาะ
โอ้ดีมาก
มันดียังไงถั่วเน่าผมเห็นมาร้านขายถั่วเน่า
มันเป็นถั่วเหลืองค่ะ มัน
มันเป็นถั่วเหลือง
แบบมันเป็นถั่วเหลืองและสร้างสุขภาพแล้วก็
อ่า
อะไรอ่ะเซตตะล่อนตะเล่นอะไรก็ไม่มี
คอเลสเตอรอลไม่มี
ไม่มีค่ะ
แล้วมันทำไมเรียกถั่วเน่า
ก็ คนโบราณเขาเรียก
ถั่ว
ครับแล้วมันเน่าป่ะ
เน่า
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 เอาไว้ตั้งหลายคืน
เน่า
อ๋อ
กว่าจะได้กิน
มี
มันไม่เหม็นเหรอ
เอาเขาพิงมาก็มันต้องหอมให้มันสุกแล้วก็
เหม็น
มันเหม็นก่อนแล้วมันถึงหอม
หอม เอาตอนแรกก็ไม่เหม็นนะ
อันนี้
เออ
ตอนกลางมาถึงเหม็น
<laughs> เออ
สุดท้ายหอมกินอร่อย
สุดยอด
มันมีเหรอมีกับบอกนักหมวยนะบอกแมวนะ
โดยธรรมชาติเหรอ
โดยธรรมชาติปลูกเองทำเองอย่างเงี้ย ไม่มีสารเจือปนอะไร
เอาเยี่ยมเลยไม่มีสารเคมีไม่มีสารเจือปนดูทุกคนสุขภาพยิ้มแย้มแจ่มใสนี่70นี่เท่าไหร่
ไม่มี
หกค่ะ
66ละอ๋อแล้วหน้าคุณป้านั่นน่ะยิ้มยิ้มนะนั่งยิ้มอยู่เนี่ย
62 62แล้ว
62เก่งมากเลย เยี่ยมเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ซื้อไหมล่ะซื้อกล้วยไหมล่ะจะซื้อถุงหนึ่งไหม10 บาท10 บาทเอง
เดี๋ยวเราจะซื้อกล้วยหน่อยไหม ซื้อกล้วยหวีหนึ่งนะกล้วยหวีหนึ่ง นี่ของสดๆทั้งนั้น ว่าไงครับคุณพี่
ค่ะ
ขายดีไหม
ก็พอขายได้อยู่ค่ะ
นี่แหละทุก เอามาเองแล้วก็ขายได้ทุกเช้า รายได้
เจ้า
สม่ำเสมอ
เจ้า
อยู่ได้ เป็นคนที่นี่เปล่าครับ
คนแม่ฮ่องสอนนี่ค่ะ
เหรอ มี ลูกหรือยัง
มีแล้วค่ะ
แล้วลูกไปทำอะไร
ลูกก็กำลังเรียนอยู่ค่ะ
อ๋อเรียนอยู่
เจ้า
เรียนที่โรงเรียนรัฐโรงเรียนเอกชน
โรงเรียน อบจค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ดีนะ
ค่ะดีค่ะ
ไม่มีพวกนี้เราแน่ใจไม่มีสารเคมีนะผักพวกนี้นะ
มีถ้าเจ็บไม่มีนะแต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดต้นท้อที่เชียงใหม่ค่ะอันนี้ของบ้านเราค่ะ
อันนี้มาเชียงใหม่นี่ที่นี่ของแม่ฮ่องสอนเอง
เจ้า เจ้าของแม่ฮ่องสอนนี่ค่ะปลอดภัยที่สุดไม่มี
นี่ปลอดภัยที่สุดเลย
ค่ะอันนี้อยู่ในป่าค่ะผักตำลึงอ่ะ
ตำลึง
เจ้า
รับรองว่าไม่มีสารเคมีที่นี่
ไม่มีค่ะอันนี้ไม่มี ไม่มีค่ะ แต่มันอยู่ที่ในป่าค่ะไม่มีค่ะ มันขึ้นตามต้นไม้ขึ้นตามโหค่ะอันนี้นะไม่มีแน่นอนค่ะอยู่ในป่าค่ะ
อ๋อขึ้นทำต้นไม้เองเลย
เจ้า
ฉะนั้นเรากินแล้วสบายใจนะ
เจ้า สบายใจที่สุด
สบายใจที่สุดคือ
เจ้า
ใบตำลึงนี้
เจ้า ตำลึงหรือผักบูดไม่มีแน่นอนค่ะ
คุณไม่มีแน่นอน
เจ้า
ยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> สวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาจากกรุงเทพมาเยี่ยมแม่ฮ่องสอน
อ๋อครับผม
ครับลุงอยู่นี่นานยัง
เป็นคนพื้นที่นี้
อยู่พื้นที่นี้เลย
ครับผม
นะ
<chuckles>
ดูคนที่นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสดีเนาะ
ครับผม
คนแม่ฮ่องสอนน่ะ
ครับผม
ทำไมครับ
ก็ คนแม่ฮ่องสอนนี่ ส่วนมากจะ เข้าวัดเข้าวา
อ่า
ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัดแล้วก็ไม่ทำผิดกฎหมายไม่ทำผิด
อ่า อืม
ระเบียบของบ้านเมืองเขาถือเคร่งครัด
อ๋อ อ๋อครับอืม
ครับ ไม่ทำบาป
ไม่ทำบาปไอ้สำคัญเนาะที่จะมีความสุขนะ
ครับผม ครับผม
ถึงแม้ว่าจะไม่รวยแต่ว่าไม่ทำบาปนี่
ครับ พอกินพออยู่
พอกินพออยู่
ไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนเพื่อนบ้าน
เยี่ยมเลย
ไอ้ ลักเล็กขโมยน้อยไม่ค่อยมีวิ่งราวทรัพย์ไม่ค่อยมี
เออใช่ใช่ผมมาที่นี่มีคนบอกผมมาที่นี่ไม่มีขโมยอ่ะจริงเหรอ
เออ เออ รถจักรยานยนต์เนี่ยไม่ต้องล็อกคอจอดที่ไหนก็ได้ไม่หาย
ครับ โอ้
แต่
เป็นอย่างนี้มานานแล้วเหรอ
เป็นอย่างนี้มานานแล้วครับเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
แม่ฮ่องสอนเนี่ย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยทำไมถึง
ครับครับ ครับผม ก็เขา
เป็นอย่างนี้
ทำไมหรือว่าเพราะว่าไอ้คนแม่ฮ่องสอนเนี่ย
ครับ
อ่าปู่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาเขาสอนไอ้ทางธรรมะ
ครับ
แล้วก็เขาถือเคร่งในทางธรรมะ
ครับ
สิ่งไหน
อ่า
ผิด
ครับ
กฎหมายบ้านเมืองเขาก็ ไม่ประพฤติ
ไม่ทำ ไม่ประพฤติอ๋อครับ
ไม่ไป
ดีมากๆเพราะว่า ถึงแม้ว่ารายได้ถัวเฉลี่ยคนแม่ฮ่องสอนจะน้อยกว่าจังหวัดอื่นเยอะนะ
น้อย น้อยกว่าจังหวัดอื่น
แต่ว่า ก็บอกว่ามีความสุขอ่ะ
ครับครับมีความสุขครับ พออยู่พอกิน
เออเออเออ
<chuckles>
แล้วลุงทำอะไรมา ตอนนี้เกษียณแล้วใช่ไหม
เกษียณมา23 ปีแล้ว
เหรอครับก่อนหน้านี้ทำอะไรครับก่อนเกษียณ
เป็นข้าราชการตำรวจ
อ๋อเป็นตำรวจเหรอ
<chuckles> ครับผม <chuckles>
เออเป็นตำรวจที่นี่ดีไหม
ครับผม
เขาบอกโอ้ถ้าย้ายถ้าอยู่นี่มันห่างไกลปืนเที่ยงเลยมัน
ที่นี่แหละครับ ครับ
ไม่มีโอกาสพัฒนาก้าวหน้าจริงไหม
ครับ
จริงไหม
ครับครับครับ
<laughs>
<chuckles>
อันนี้บัตรอะไรครับจะให้ดูบัตรอะไรครับ เอาบัตรตำรวจเหรอ
บัตรตำรวจ
ดูหน่อยดูหน่อย นี่ครับร้อยตำรวจตรีจรูญ
สินทบทอง
สินทบทองนะครับ
ครับผม
เป็นผบ.หมู่กง
การเงิน
การเงินอ๋อหมู่การเงินนะครับ
ครับผม ครับผม
กกจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
คกพ
ครับ
คือ
กองกำกับการเมื่อก่อนนี้ไม่ไอ
อ๋อ
เรียกกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ ครับ แล้วเป็นตำรวจมาตลอดชีวิตจนกระทั่งเกษียณ
ตลอดชีวิตตั้งแต่อายุ23ก็เป็นตำรวจละไปเรียน
โอ้ และเป็นคนแม่ฮ่องสอนมาตลอด
ใช่
นะครับ
สอบเข้าได้แล้วไปเรียนอยู่ที่ จังหวัดลำปางศูนย์อบรมตำรวจ
อ๋อ ครับ
จังหวัดลำปาง9 เดือน
เอา
สมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยัง ประทับอยู่ ต่างประเทศนะฮะ
อืม ครับ เยี่ยมเยี่ยมมีความ
<laughs>
ดูหน้าตาสดชื่น
ครับผม
ยิ้มแย้ม
ครับผม
แล้วคนแม่ฮ่องสอนส่วนใหญ่เป็นงี้ป่ะ
อย่างนี้ทั้งหมดนะส่วนมากจะเป็น พื้นเพจะเป็นไทยใหญ่
ไทยใหญ่ใช่
ไทยใหญ่
อ๋อครับพื้นไทยใหญ่ส่วนใหญ่ใช่ไหม
ครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นไทยใหญ่
และลุงเป็นป่ะ
ใช่ครับใช่ครับตั้งแต่ปู่ย่าตายายมา
ไทยใหญ่ด้วยใช่ไหม ด้วยป่ะด้วยป่ะไทยใหญ่ด้วยเหรอ
<laughs> ใช่
ค่ะ
ไทยใหญ่ด้วย
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ถือบัตรประชาชนคนไทยแล้ว
<laughs> ครับครับครับ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
เกิดที่นี่แต่พูดภาษาไทยใหญ่
เกิดมันเป็นคน
เกิดที่นี่แต่พูดไทยใหญ่ได้ไหม
ค่ะ
พื้นเพเป็นคนในจังหวัดนี้อยู่แล้ว
ต้องเกิดที่นี่แหละแต่มีเชื้อชาติไทยใหญ่
เราไม่ต้อง <laughs> ครับครับ
ขอบคุณมากเลยครับและโชคดีครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ปลาทูปลาทูมาจากไหน
ครับ
ปลาทูมาจากไหน
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ คนแม่ฮ่องสอนมีปลาทูกินนะอร่อยมันแพงกว่าเชียงใหม่ไหมอย่างเงี้ย
ก็แพงกว่านิดหน่อยครับเพราะค่าขนส่ง
นิดหน่อย ใช่แต่ขายได้ไหมขายดีเนาะ
พอขายได้ครับ
นะครับ ดีนี่รายได้ขายปลาทูดีไหมครับ อยู่ได้นะ
อยู่ได้ครับอยู่ได้เลี้ยงตัวได้ครับ
พออยู่ได้นะ เลี้ยงตัวได้นะ
เลี้ยงตัวได้ส่งลูกเรียนได้ครับ
เออ
ครับ
ลูกกี่คนครับ
สองคนครับ
สองคนโตละ
ครับ อ่าปีสี่แล้วครับ ปี
อ๋อเลย
ครับ
มาที่อะไร
ครับ
จะจบแล้วนี่มาช่วยพ่อได้แล้วนี่
ครับ ครับ
อ๋อ ขายปลาทูนี่นะ
ครับผม
เลี้ยงลูกเรียนมหาวิทยาลัยได้เยี่ยมเลยขายมานานยังครับ
ครับ 10 กว่าปีแล้วครับ
อ๋อครับ นี่
คนรักครับ
คนรัก
ครับผม
<laughs>
<laughs>
ว่าไงคนรักว่าไง
ดีค่ะแม่ฮ่องสอนนี่เป็นเมืองที่เงียบดี
ดีนะ ใช่ผมมาแม่ฮ่องสอนเนี่ย สัมผัสได้นะว่าคนที่นี่
ค่ะ
มีความ
ไม่มี
สงบ
ไม่มีผู้ร้ายไม่มีอะไรรถก็
ครับ
เออ
ไม่ติด
เออ
อากาศก็ดี
ไอ้ที่ไม่มีผู้ร้ายนี่น่าสนใจมากแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันอย่างสันติทุกคนเคารพกฎหมายอย่างนั้นเหรอ
ก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นแต่
ครับ
มันน่าจะหาทางออกยากผมว่านะ
ครับ
เพราะขโมยไปแล้วก็ออกไม่ได้
<laughs>
ทางมันไปลำบาก
ใช่ จับได้ใช่ไหม
มันไม่ใช่
อ่า
ไอ้มันไม่ใช่จังหวัดที่ผ่านนะเนาะไม่เหมือนเชียงใหม่เชียงรายคือเขาไปทางไหนก็ได้
อ๋อแม่ฮ่องสอนนี่ตันทางตัน
แต่นี้
ครับทางตัน
พอ เกิดเรื่องแล้วก็
ติดเขาใช่ไหม
ครับ
พอเกิดเรื่องแล้วก็ติดง่ายจับง่ายอย่างเงี้ยจับได้ง่ายจับได้
รถนี่จอดไปตามข้างทางก็ไม่หาย
ครับ
ไวอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันก็ต้องมีสำนึกนะมันไม่ใช่แค่ว่าไม่มีทางหนีนะแล้วก็ไม่ขโมยไม่ทำผิด
ใช่ค่ะ ใช่
แต่น่าจะมีวัฒนธรรมทาง
กฎหมายนะ
พระพุทธศาสนานี่แหละมายึดเหนี่ยวจิตใจนะ
อืมอืมอืมใช่
ดูประเพณีเขา
ใช่แล้วก็รายได้พออยู่ได้ไม่อัตคัดขัดสน
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่มีความคิดจะไป ปล้นใครแย่งของใครใช่ไหมครับครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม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 
เขา
แล้วลูกเนี่ยจบปี 4ที่ไหนมชเหรอ
ไอ้ มหาวิทยาลัยไอ้นี่ครับเอกชน
อ๋อที่นี่เหรอฮะ
ที่กรุงเทพครับที่กรุงเทพ
อ๋อไปเรียนที่กรุงเทพอ๋อ
ครับ คนสุดท้ายกำลังอยู่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเข้ามหาวิทยาลัยเหมือนกัน
ครับมเกษตร
อ๋อ โอ้พ่อแม่ภูมิใจนะ
<laughs>
ลูกเก่งเนี่ยนะ แล้วถ้าเขาจะกลับมาไหมเนี่ย
ครับ
กลับเหรอ
ครับ
กลับมาทำอะไร
ยังไม่รู้เลย
แล้วแต่เขาจะกลับแล้วฮะ
ครับแล้วแต่เขา
ดีมากถ้าเด็กๆจบมหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้วกลับมาที่จังหวัดตัวเองเนี่ยแสดงว่าดีมาก ใช่ไหมเขาจะกลับมาช่วยจังหวัดช่วยอะไร แล้วเขาบอกคุณแม่แล้วเหรอว่าเขาจะกลับ
ถามเขาแล้วค่ะว่าจะกลับอยู่
เห รอ
ค่ะแต่อนาคตข้างหน้าก็ยังไม่รู้นะคะถามแค่ตอนนี้
เนี่ย ใช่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 
เผื่อไปเจอคนลงคนรักต่างจังหวัดก็อาจจะไปอยู่ต่างจังหวัดก็ได้
แล้ว เราไม่รู้นะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเขาบอกเราล่ะ
เออ ครับ
ว่าเขาตั้งใจ
ครับ
จะกลับมา ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับ
ครับผมครับผมครับ
ค่ะโชคดีค่ะ
โอ้
อุ๊ยโทษ
ครับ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 
ครับ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับตกลง รวยไหมขายของ
รวยค่ะ ถ้ารวยไม่มาขายแล้วค่ะ
แต่อยู่ได้ดี อยู่ได้
ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
พอเพียงเศรษฐกิจของแม่ฮ่องสอนนี่เป็นยังไงครับ
ก็ยังไงอะ
ผมกำลังถ่ายอยู่ช่วยกันถ่าย <laughs> มันเป็นยังไงไหนลองเราฟังในความเห็นของชาวบ้านอย่างพวกเราเศรษฐกิจแม่ฮ่องสอนเป็นยังไง
ยังไงมันก็มีขึ้นมีลงอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ได้
แต่ก็อยู่ได้
รายได้อย่างเนี้ยที่เรามาขายทุกวันเนี่ย ช่วยได้เลยอยู่ได้เลย
มันก็อยู่ได้อยู่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีเหลือ มีเลี้ยงครอบครัว มีเก็บ ออมทรัพย์ มีไหม
ออมทรัพย์ไม่มีแบบพอกินอะค่ะ
พอกินได้
กินไปวันๆอะค่ะ ค่ะ
มีความสุขดี
ความสุขนี่มี
ไม่มีความทุกข์
ก็ปะปนกันอะค่ะ สุขบ้างทุกข์บ้างอะค่ะ ธรรมดาค่ะ
ธรรมดานะ
ค่ะ
แต่ว่าอากาศดี เป็นธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
และพวกนี้เราก็แน่ใจว่าจะไม่มีสารพิษสารเคมีอะไรเนาะ
ไม่มีค่ะ บางอย่างก็ปลูกเองหมดเลยค่ะ บางอย่างก็รับเขาแบบนี้ค่ะ
เนี่ย
ส่วนมากจะขายเป็นผักบ้านเราอะค่ะ
ผักบ้านเราใช่ <coughs> ผมเห็นขายถั่วมากเลย
ค่ะ อันนี้ถั่ว อันนี้ถั่ว ค่ะถั่วดินอะค่ะ
ถั่วดินถั่วเน่าถั่วอ๋อ
ถั่วดินเก็บเปลือกค่ะ นี่ถั่วเน่าซาค่ะ
ถั่วเน่าสา
อันนี้เป็นหล่อนี่เป็นจ่อค่ะที่เก็บเปลือกนี่เป็นจ่อค่ะอันนี้
ถั่วเน่านี่แหละที่ดังมาก อ๋อเป็นจอ
จ่อนี่จะแพงหน่อยค่ะอันนี้
มันคืออ๋อมันไม่ใช่ถั่วอย่างเดียวแล้วมันเป็น
ตระกูลเหมือนกันค่ะแต่คุณไปเนี่ยค่ะแล้วก็เอามาเอา เก็บเปลือกออกค่ะอันนี้ นี่ก็ถั่วดินนี่แต่มาเก็บเปลือกเนี่ยค่ะค่ะเหมือนกันค่ะ
อืม ใช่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  เยี่ยมเลย
เป็นของฝากจากแม่ฮ่องสอนเลยค่ะแบบเนี้ยค่ะ
เจอเลยของฝากจากม่องสอนคือถั่วที่นี่ปลูกถั่วเยอะหรือไง
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ถั่วเนี่ยมาจากไหน
เยอะค่ะของบ้านเราเนี่ยค่ะ
ของบ้านเรานะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะซื้อถั่วหน่อย <coughs> อันไหนที่แนะนำอันถุงใหญ่นี่คือ
นี่ถั่วดินเก็บเปลือกค่ะนี่35 3 ถุง 100ค่ะหนูขาย
น่ะ
ค่ะ
อ่ะเราซื้อ3 ถุง 100รวมทั้ง แต่นี่กินยากหน่อยใช่ไหม
ไม่ต้องไปคั่วค่ะไปยำก็ได้ค่ะ
ถั่วเน่า อ๋อใบยำแบบคั่ว
ค่ะ นี่3 ถุงนะคะ อย่างเดียวค่ะเดี๋ยวหนูแถม อันนี้ลองไปชิมนะคะอันนี้หนูแถมให้ค่ะเนี่ย
ได้เลยได้เลย ได้เลยขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้แกะดูหน่อยเป็นยังไงจะได้โชว์หน่อยว่าหน้าตาคือเขาเรียกถั่
ได้ค่ะ อันนี้ถั่วเน่าซาค่ะ
วเน่าซาเนี่ยนะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับถั่วเน่าซานี่อันนี้ไม่ใช่ว่ากินสดสดสดอย่างนี้
ค่ะ เนี่ยค่ะ กินได้ค่ะกินได้เลยค่ะหยิบค่ะหยิบกินเลยค่ะ
กินได้เหมือนกันแล้วก็ถ้าแล้วจะกินให้ดีปกติเขาจะไปทำอะไรฮะ
เอาไปคั่วค่ะไปคั่วไปยำ
คั่ว อร่อยเลยนะ
ก็ได้ยำได้อร่อยค่ะยำใส่พริกแต้แล้วก็
อร่อยเลย อืม
ต้นหอมผักชีค่ะ
อืม
บีบมะนาวใส่นิดหน่อย
อันนี้ของฝากจากแม่ฮ่องสอนเลยนะ
ค่ะ
อืม เยี่ยมเลยอันนี้เอาด้วยจะกินกับข้าวเช้าได้เนาะ
ได้ค่ะ
แล้วถ้าใช้เวลาทำนานถึงกว่าจะห่อหัวอะไร
ต้มหมักคืนหนึ่งค่ะ
หมักคืนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ถั่วแบบนี้แหละ
ตอนเช้า
แต่ว่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นี่เป็นถั่วเหลืองค่ะ
ถั่วเหลืองถั่วเหลือง
ค่ะ เป็นถั่วเหลืองอันนี้เป็นถั่วดิน
แล้วนี่ขาย
ลูกหนูขาย5 บาทอะค่ะ
5 บาทโอเค
ค่ะ
สักสองถุงครับ
พอไหมคะ2 ถุงพอค่ะใส่รวมกันเลยนะคะค่ะ
ครับ ใช่ครับ
มันออกใหม่จ้ะ จ้ะ
ไอ้ถั่วพวกนี้แหละจะ ปลูกถูกสุขลักษณะไม่มีสารเคมีไม่มี
ค่ะ ค่ะเป็นปลอดสารด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือเส้นอะไรอ่ะ
เส้นขนมจีนค่ะ
โอ้
ข้าวเส้นค่ะทางนี้เขาเรียก
ทำด้วยข้าว
ข้าวที่เขาเอาไปหมักอะค่ะ
หมักใช่ไหม
ค่ะข้าวหมักข้าวสดค่ะมีทั้งสองอย่าง
แล้วขนมจีนที่นี่อร่อยกว่าที่อื่นไหม
อร่อยค่ะอร่อยกว่าที่อื่น <laughs> กินกับน้ำเงี้ยวค่ะ
<laughs> น้ำเงี้ยวใช่ใช่ใช่
ค่ะ น้ำเงี้ยวแม่ฮ่องสอนอร่อยค่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ทำเองเหรอ
แกงไตปลาอันนี้ทำเองค่ะ
ทำเองเลยเหรอ
ทำเองขายเองค่ะ
เป็นแป้งข้าวเจ้าเหรอ
แป้งข้าวเจ้าค่ะ
ใช้เวลานานไหมเนี่ยกว่าจะทำมาเสร็จต้อง
ก็ถ้าทำชุดมาทำเป็นชุดๆอะค่ะชุดหนึ่งก็ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ
ชั่วโมง2 ชั่วโมง
เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้มาหมักเองเขาโรงงานเขามีแป้งสำเร็จให้เราอะค่ะ
อ๋อ ครับครับดีใจด้วยทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ลูกอะไรอ่ะ
อันนี้ทางนี้เขาเรียกมะกอกอะค่ะ
มะกอกมะกอกเออ
ค่ะ ทางโน้นไม่เรียกเขาไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ
แล้วมันแข็งแข็งนี่ทานได้เหรอฮะ
ได้ค่ะ
เหรอฮะ
อร่อยค่ะ
เหรอฮะมะกอก
เขาไปตำแบบส้มตำก็ได้ค่ะ
อ๋อตำ
ทางนี้เขาจะเอาห้อยจองพลาค่ะ
ครับ
ค่ะห้อยจองพลาที่เขาทำทางแม่ฮ่องสอนอยู่นะคะ
อ๋อ อืม ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อืม นี่ มาด้วยถ่ายด้วยกันครับโอ้ นี่คนนี้ ไปขายนานยังครับ ขายนานได้ยัง
อัน
นานเหมือนกันครับผม
ขายนานละมีพริกขายอะไรบ้าง
ครับ อย่างที่พี่เขาเนี่ยครับ ช่วง
ทุกวัน
ครับผม
ขายได้ดี
พออยู่ได้ครับผม
พออยู่ได้
ครับ
ก่อนนี้ทำอะไร
เมื่อก่อนเราเคยไปทำงานข้างในมาก่อนครับผม
แล้วทำงานอะไรบ้าง
เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูพวกเนี้ยครับ
เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูแล้วทำไมถึงกลับมาขาย
พอดีมันมีเด็กครับมีลูกต้องมีภาระครับผม
มีลูกละมีลูกกี่คนละ
สองครับ
โอ้โหสองแล้วเหรอ
ครับผม
ลูกโตยัง
โตแล้วครับ
แล้วเป็นคนแม่ฮ่องสอนเหมือนกัน
ผมเป็นคนฝั่งนู้นมาย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนะฝั่งโน้นคือ
ไทยใหญ่ครับ
อ๋อไทยใหญ่
ครับผม
พม่าป่ะ
ไม่ใช่
ไทยใหญ่ตรง บนดอย
ครับผม
อ๋อแล้วก็ย้ายลงมา
ครับผม
แล้วเกิดที่นี่
เกิดฝั่งนู้นครับ
เกิดฝั่งโน้นเหรออ๋อแต่ว่าพูดไทยเป็นมีสัญชาติไทยละ
ครับผม ยังครับ
ยังเหรอ
ถือบัตรคนที่สูงอยู่
อ๋อยังเป็นบัตร
คนที่สูง
พื้นที่สูงอ๋อบัตรพื้นที่สูงนี่ทำอะไรได้ทำ
เมื่อกี้
ทำได้เหมือนกัน
เหมือนกันไหม
ทำได้หมดครับ
ทำได้หมดเลยอ๋อ รายได้ใช้ได้
พออยู่ได้อยู่ครับ
อยู่ได้
ครับแต่ไม่เกินตัว <chuckles> ครับผม
ไม่เกินตัว คนแม่ฮ่องสอนนี่พูดเหมือนกันเลยนะว่าเราอยู่อย่างพอเพียง
ครับผม
ไม่เกินตัว
ครับผม
มีความสุข
ครับผม
ไม่มีขโมยขโจร
ไม่มีเลยครับ
แล้ว
ครับ
แล้วเราก็พอใจสิ่งที่เราทำ
พอใจแล้วครับผม
นะ แล้ว
ครับ
แล้วทุกวันเนี่ยพอขายเสร็จกี่โมงครับ
6 โมงก็เก็บกลับบ้านครับผม
6 โมงเย็น
ครับผม
อันนี้ขายทั้งวันเลยเหรอ
ก็สักเที่ยงๆก็กลับไปบ้านไปพักผ่อนก่อนแล้วบ่ายๆลงมาใหม่ครับ
อ่า บ่ายๆก็มาขายใหม่
ครับผม
ถึงเย็น
ถึงเย็นครับ
แล้วจากนั้น ลูกอยู่ที่นี่ป่ะเรียนหนังสือ
อยู่นี่ครับผม
อ๋อก็อยู่กับลูก
อยู่กับลูกครับ
อ๋อ เออรายได้สักเดือนหนึ่งตกเท่าไหร่อย่างเงี้ยประมาณ
มัน ประมาณ7-8 พัน
7-8 พันได้นะพอไหวนะ
พอไหว
อ๋อ อืม
ก็ไม่ต้องเช่าห้องไม่ต้องขึ้นรถขึ้นรา
ใช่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 
ครับอยู่บ้าน
ก็เป็นชีวิตที่สงบ
ครับผม
แล้วไปในเมืองบ้างไหมเมืองใหญ่ๆบ้างไปเชียงใหม่ไป
ไปเพิ่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปเที่ยวเชียงรายมาครับ
ไปเที่ยวเชียงรายมาแล้วกรุงเทพไปบ้างไหม
ไม่ไปครับ
ไม่ไปทำไมทำไม
<chuckles> เคยไปอยู่มาแล้วครับ
อ๋อเลย
ครับผม
ไม่ชอบ
อืมชอบอยู่แต่มันเมื่อก่อนมันไม่มีลูกไงครับ
ใช่อ๋อตอนนี้เรามีลูกแล้ว
มีลูกมันมีภาระแล้วไงครับ
มีภาระแล้วใช่ต้องรับผิดชอบแล้วเรียนหนังสือจบอะไร
ผมไม่ได้เรียนครับ
แล้ว
แต่อ่านออกเขียนได้ครับ
อ่านเขียนได้เองอ่านเองเรียนเอง
ครับ ครับผม
เก่งมากเก่งมาก ครับ ครับขอบคุณมากครับแล้วได้ดูทีวีบ้างป่ะ
ดูครับชอบตั้งแต่ อันสมัยไอทีวีแล้ว
อ๋อไอทีวีได้ดูไอทีวีแล้วครับครับครับขอบคุณมากขอบคุณมากโชคดีนะครับสวัสดีครับ
<chuckles>
นี่ครับเป็นการสำรวจตลาดพูดคุยกับ แม่ค้าพ่อค้าคนแม่ฮ่องสอนที่น่าสนใจมากเลยครับผมไปมาหลายจังหวัดแต่นี่เป็น จังหวัดแรกครับที่ คุยกับเกือบทุกคน บอกว่าพอเพียง อยู่ได้ ไม่ต้องรวย มีรายได้ ต่อเนื่อง ไม่ต้องมาก แต่มีความสุขครอบครัวอบอุ่นหลายคนบอกว่าไปอยู่ในเมืองไปอยู่ต่างจังหวัดไปกรุงเทพมาแล้วไปทำงาน ทำมาหากิน แต่กลับมาที่นี่ครับ กลับมาที่นี่แล้วมีชีวิตที่ปกติสุข พอเพียงและทุกคนพูดตรงกันครับว่าที่นี่ ใช้หลักการอยู่ อย่างปกติธรรมดาไม่มีอาชญากรรม ขโมยเล็กขโมยน้อยไม่มี อาจจะบางคนบอกว่าเป็นเพราะว่าที่นี่ทางตัน หนีไปไหนไม่ได้ คุณก่อเหตุร้ายแล้วไม่มีทางหลบหนีไปได้ไม่เหมือนเชียงใหม่เชียงรายแต่ว่าคำอธิบาย อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าที่นี่ คนเคารพในกฎกติกาเป็นคนมีศีลมีธรรม เป็นคนที่ เคารพทั้งกฎหมายและมีความเชื่อใน พุทธศาสนาจึงอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ดูรอยยิ้มของคนที่นี่ผมมาตลาดนี่ผมเห็น คนขายของ คนมาซื้อของชาวบ้านเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ยืนคุยกันยิ้มแย้มแจ่มใส ได้ยินเสียงหัวเราะไหมครับ ตลาดที่นี่เราได้ยินเสียงหัวเราะรอยยิ้มและการสนทนาที่เป็นกันเองอย่างยิ่งเลยครับและนี่คือตลาดสดแม่ฮ่องสอนเช้าวันนี้ น่าประทับใจมากเลยครับ ได้สัมผัสของจริงๆจะรู้ครับว่า ในทุกชุมชนถ้าหาก เคารพในกติกา มีความอบอุ่นมีความเป็นกันเอง เชื่อในพุทธศาสนาจริงๆ ไม่ใช่เพียงแต่ไป สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็กลับมาทำผิด คำสอนของพระพุทธเจ้า การอยู่ร่วมกัน ที่นี่ สารสามัคคี ถึงแม้จะมีความหลากหลายทางเชื้อชาติชาติพันธุ์ แต่ที่นี่แหละครับคือตัวอย่างของการอยู่ร่วมกันสุดยอดจริงๆครับ